สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dannicha และนี่ก็เป็น อี พี พิเศษสำหรับทริปภูกระดึง ซึ่งผมจะพาไปดูรีวิวอาหารบนภูกระดึง ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบและอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ
บนอะไรนะพาลมสัก
ก่อนที่ท่านจะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งริงริงนะครับ กดติดตาม notification for all เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของช่อง Dannicha Thank you so much.
เป็นไข่ปิ้งที่อร่อยมาก สิบบาทครับฟองหนึ่ง อยากจะกรี๊ด วิน่ารักมาก นี่บราวนี่ เป็น signature ใช่ไหม
Yes.
<laughs> เท่าไหร่
ไม่มีขายหน้าร้านนะ ต้องจองอ่ะเท่านั้น
ใช่
สั่งล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ บอกเขาว่าจะมาวันไหน เขาก็จะทำไว้ให้ตามจำนวน
อืมโทรมาใช่ไหม
ไม่มี เพจเพจ
อ๋อ เพจของภูกระดึงเลย
ไม่ใช่เพจของร้านอ่ะ
อ๋อ
เพจที่สั่งบราวนี่ชื่ออะไรคุณ กาแฟร้านกาแฟชมพู่มะเหมี่ยวหล่มสัก
อืม เนี่ยครับเป็นการบราวนี่แบบบนบนอะไรนะพาลมสัก
พี่เทน พี่เทนหลบ
ดูซิว่ามันจะอร่อยไหม
อะไร
อืมยังไม่กิน ยังไม่อื่นเลยเนี่ย อืน อ๋อ ยังไม่เกินจ้า ตกราวตลอดเลยจ้า อร่อยอร่อย อืม
โอ้ยหนาว
คือมันจะเป็นช็อกโกแลตตรงเนี้ยแล้วมันก็แบบ อืม ต้องขึ้นมาให้ได้ จากที่พัก เก้ากิโลเมตรจาก อืม
ก่อน
อืม ควงแขนไปกินชาบู อืมใส่เสื้อคู่ ก็จะมีเนื้อมาให้ มีไข่ มีอะไรน้ำจิ้มนะครับ หมูพร้อมนะครับ แล้วก็มีกระทะมาให้แบบนี้เสร็จสับนะครับ ชุดละ ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้ามาหลายคนถ้ามาแชร์กันกินก็จะน่าจะคุ้ม
สั่งหมูเพิ่ม
ต้องสั่งหมูเพิ่ม
หมูเพิ่มชุดละสามร้อย
อืม
อีก
และในส่วนเตานี้นะครับ ก็จะเป็นของเนื้อย่างนะครับ ก็มีผักให้เนี่ย แล้วก็มีกระทะให้ มีหมูให้เอาพี่แนนฝากร้านหน่อยครับ ฝากร้านหน่อย
ครับสวัสดีครับเชิญนะครับที่ร้านนัดพบนะครับ เจอกันได้ทุกเวลาแล้วฮะครับเปิดตั้งแต่ตุลานะครับ ปิดเอ่อมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับผมครับ
ขายขายตั้งแต่กี่โมงครับพี่
อะไรนะขายตั้งแต่เริ่มแต่หกโมงเย็นครับ ถึงสี่ทุ่มเลทได้ถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
แล้วย่างนี้เอาเนื้อช้างมาทำเหรอครับพี่
อ่าไม่ได้ครับไม่ได้ อันนี้ต้องเป็นเนื้อหมูอย่างเดียวนะครับ
เนี่ยที่กินคือเนื้อช้างนะพี่
ครับ ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ รู้ไหมว่าทำไมพี่
ทำไมฮะ
เพราะมันมีงา
โอ้โหสุดยอดเลยครับมุกนี้เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นด้วยขอบคุณครับ
ข้าวจี่ หมวบเขาให้
ไม่ทัน
นี่นะครับเราจะกินชิ้นนี้ อืม อืม เนื้อย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อย่าง เอามาเอามาครับมา
ต้องเนื้อช้างไหมมันจะได้
อืม อืม เนื้อย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เนื้ออะไร
เนื้อช้าง
อ๋อเอ้ยพรุ่งนี้ลงกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยว
ครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการรีวิวอาหารบนภูกระดึงนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วร้านอาหารเยอะมากนะครับของกินเยอะมากและสุดท้ายนี้นะครับแดนนิชาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ก็ส่วนใหญ่
เดี๋ยวไปเข้าตรงทางไปอุทยานก็ได้
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though.